พวกเธอรู้ไหมก่อนก็จะเป็นนางร้ายสายแบ๊วเนี่ยเขาเป็นนางเอกชื่อดังมาก่อน
โอ้เคยเป็นนางเอกด้วย
นานมากเลยนะแม่
เรื่องอันดากับฟ้าใสกี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่โอ้โหน่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะยี่สิบกว่าปี
ตอนนั้นตอนนั้นอายุเท่าไหร่เรียนอยู่อะไร
ตอนนั้นอายุสิบสาม สิบสี่ประมาณนี้ค่ะพี่อัน
โอ้โห
โหสิบสามสิบสี่เลย
ก็คือเป็นเป็นหนังเรื่องแรกค่ะ จริงๆเข้าวงการจริงๆอ่ะคือเริ่มถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่อายุสิบสามแล้วก็มีการประกวดแล้วก็มามาได้เล่นหนัง
อืม อืมแล้วเราแล้วเราก็เป็นนางเอกเปรี้ยงขึ้นมาตอนนั้นเลยที่ทุกคนจับตามองมากว่าเฮ้ยมันคือ
อืมใช่ ใช่ใช่
คู่กับอนันดา
ใช่คือใหม่ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็จะเป็นแบบภาพยนตร์ที่ค่อนข้างแบบหวือหวาในยุคนั้นคือจะเหมือนแบบ
อืม
เออ
อืม
ว่าแบบมีการใส่ชุดว่ายน้ำมีแบบฉากแบบจูบกันอะไรอย่างงี้คือซึ่งสมัยก่อนมันจะแบบไม่ได้
อ๋อ
แล้วโดยเฉพาะเราเด็กด้วยไงใช่
แล้วทำไมกล้าเล่นน่ะ
ใช่แล้วเด็กแล้วโหโดนกระแสแบบเยอะมาก
ไหมอืม
แล้วทำไมกล้ารับล่ะ
แม่ ก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่ามันเป็นงานไงแล้วคือตอนนั้นคือแบบใสๆอ่ะนึกออกไหม
เคยเคยเขินไหม เขินไหมเขินไหม
ต่างคนก็ต่างเขินนะเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงมาแบบเล่นหนังที่มันอีโรติก
อ่า
ด้วยกันน่ะพอเจอกันมันก็แบบบอกไม่ถูกอ่ะแบบขนลุกขนลุกอ่ะเออจั๊ก
<laughs> จักรจี
และแล้วเอาจริงๆตอนนั้นมีแอบปิ๊งแบบว่าโอ้ยไทยแล้วคนน่ารักเนาะ
จี
ไฟเซ็กซี่จังเลยี
ม มันก็มีแบบว่าเหมือนแบบแหมเขาเป็นจูบแรกของเรานะพี่อั๋น
แน่ โอ้
นี่คือแบบไปบอกคนทั้งโลกได้ว่าฉันไม่อายนะคะว่าจูบแรกของฉันคืออนันดา
นาน
อะไรอย่างเงี้ย ก็เขินก็เขินก็แบบก็หล่อดีเนอะกรุบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเออเราก็ไม่ไม่คือมันไม่ได้มีความคิดเหมือนแบบ ไปทางทางเชิงชู้สาวอะมันเด็กมากใช่ค่ะ
เพราะมันมันเด็กมากมันเด็กมากมันเด็กมาก
อีกข้อคำถามคำถามหนึ่งคาใจกันทั้งประเทศมายี่สิบกว่าปีแล้วเธอกับอนันดาเป็นแฟนกันไหมตอนนั้นน่ะ
ค่ะ ไม่ได้เป็นค่ะไม่ได้เป็นคุยกันยังไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าตอนนั้นเขาไม่พูดภาษาไทยกับเรา เราก็ภาษาอังกฤษไม่กระดิกเท่าไหร่ตอนนั้น
อ๋อ
อ๋อตอนตอนนั้นเขาพูดไทยไม่ได้เหรอ
คือเหมือนแบบ คือไม่ไม่สื่อสารกันด้วยภาษาไทยนอกจากบทภาพยนตร์นะคะ
อ๋อเหรอ
คือพอ
อ๋อแสดงว่าเขาก็ท่องเข้าไป
ใช่คือเขาก็คาราโอเกะไปเราก็เล่นในส่วนของเราอะไรเงี้ยแต่โอเคก่อนหน้านั้นก็มีการแบบว่าเวิร์กช็อปมีการไปเรียนการแสดงกับหม่อมน้อยกันก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอห้าสี่สามสองปุ๊บก็เล่นพอ
อืม
cut ปุ๊บก็ คือมันไม่รู้จะคุยอะไรกันเพราะเขาก็เหมือนแบบเขาก็เด็กด้วยเราก็เด็กด้วยเราก็ไม่รู้จะแบบอยากคุยก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบพูดภาษาอังกฤษกับเราเราก็ฟังออกแต่แบบบางทีก็ไม่รู้จะตอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
อืม
มันก็เป็นความที่แบบเกรงๆด้วยกันทั้งคู่
แล้วแล้วเมื่อเวลาผ่านไปเคยวนเวียนกลับมาเจอกันไหม
เคยเจอค่ะเคยเจอ
ตอนนี้ที่พูดภาษาไทยแข็งแรงกันแล้วเนี่ย
เคยเจอเคยเจอเคยเขาเคยมาที่รายการวิทยุค่ะตอนนั้นเขาเล่นหนังแล้วก็มาโปรโปรโมทหนังก็ตกใจด้วยกันทั้งคู่ว่าเหมือนแบบร่วมงานกันตอนนั้นแล้วก็ไม่เคยเจอกันอีกเลยสิบปีหลังจากนั้นแล้วก็มา
อือหือ แล้ว
อ๋อ
เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนตอนเจอกันอีกทีหนึ่งเป็นไงได้ได้แบบพูดกันว่าเออตอนนั้นเราไม่คุยกันเลยเนาะเออ
เออใช่ใช่ก็วันก่อนก็เพิ่งสัมภาษณ์ก็ไปบอกเขาเลยว่าเออตอนนั้นเราแทบไม่คุยกันเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
พีคที่สุดไหมตอนนั้นน่ะ
อยู่วง
พีคค่ะ
พีคแล้วแต่ว่าบทของน้องนก ที่เล่นเป็นนกสองหัวเนี่ยพีคกว่านะ
คือตั้งแต่เล่นหนังใช่ไหมคะ คือเวลาไปไหนคนก็จะเรียกเราว่าแบบฟ้าใสฟ้าใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะรู้จักจอยในชื่อของฟ้าใสอะไรเงี้ย แต่มันการเป็นการพลิกบทบาทอีกครั้งหนึ่งก็คือรัชนกเนี่ยแหละค่ะ คนไปไหนก็ตอนนี้ก็ไม่เรียกแล้วค่ะ
อืม
ฟ้าใสไม่มีต่อไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็น
มีแต่น้องนก
มีแต่นกสองหัวอะไรอย่างเงี้ยนกนกบางทีไปแต่งหน้า
อืม
เมื่อกี้ช่างแต่งหน้ายังเรียกนกอยู่เลย
ซึ่งจริงๆจริงๆแล้วถือว่าเราแบบเราพลิกบทบาทเลยไหมหรือก่อนหน้านั้นก็เล่นร้ายมาบ้างแล้ว
ไม่เคยเล่นร้ายมาก่อนเลยค่ะพี่อันคือเป็นเรื่องแรก
เราไม่รับด้วยป่ะเรา
คือไม่ใช่ไม่รับค่ะ คือคนก็จะมองว่าเราดูเด็ก อ่า ว่าเราจะดูแบบหน้าเด็ก เอาเคยรับนางเอกมาก่อน ก็จะเป็นแบบอ่ะเป็นบทคนดีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอตอนนั้นก็ได้รับการติดต่อเนี่ยค่ะมา เราก็ยังไม่มั่นใจตัวเองว่าเราแบบจะเล่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่เคยเล่นร้ายมาก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าการเล่นร้ายต้องแบบ คือเคยแต่ดูละครแล้วแบบอ้าอ้าอย่างเงี้ยแบบเล่นร้ายแบบ
คิด
อ่
คิดคิดคิดว่า
กรี๊ดๆอะไรอย่างงี้
า
ร้ายเปิดเผยแบบนี้ใช่ป่ะ
เออแบบอ้า
ร้ายโวยวายอ่ะก็เธอก็เล่นร้ายมาก่อนอ่ะใช่ไหม
เออ
นี่
หนูดูเป็นคนร้ายเหรอคะ
โอ้โห
กลายเป็นบทในตำนานแล้วมันกลายเป็น
ใช่
character ฝังติดตัวเราไปเลยนะ
ติดตอนนี้ ติด <laughs> ติดติดเหมือนกันค่ะ ติดพอไปแบบ
เนี่ยตอนนี้เวลาคุยอย่างเงี้ย เวลาแบบว่าพี่จอยพูด
พี่ยังรู้สึกว่าหนู
เดี๋ยว
ว้ายพี่อัน ไม่สิ
เออ
ไม่สิ
คือคือความที่ละครมันดังแล้วเราก็ดูเขาอะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยอีนี่จริงใจหรือเปล่า
อ่า
เหมือนแบบเดินมาพี่อันสวัสดีค่ะนึกในใจเลยแบบอะไรมัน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 มีแบบอะไรมันจะมาอะไรอะไรเงี้ย
อะไรไม่จริงไม่จริงเออนี่เป็นการทำงานค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่แบบเหมือนว่าทุกคนเชื่อว่าแบบเราเออมันเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆอะไรอย่างนี้
ร้ายจนชินแล้วกลับมาเป็นนางเอกอีกได้ไหมเนี่ย
ได้ถ้ามีคนจ้างนะคะ ถ้ามีคนเชื่อว่าเล่นได้ก็ทำได้
มาแล้วต่อไปพอไปเล่นเป็นนางเอกอ่ะ คนจะคิดว่ามันต้องอะไรสักอย่างอ่ะ
ต้องมี
มันจะต้องพลิกบทบาทแน่ๆอย่างนี้
ต้องไม่ดีจริง ต้องไม่ใช่คนดี
มันต้องลุกขึ้นมาตบอะไรใครแน่นอน
ใช่
อ้อ
เออ
คนดูจะต้องดูไปแล้วรู้สึกระแวงตลอดเวลาว่าอีนางเอกคนนี้มันจะพลิกอะไรตรงไหนเมื่อไหร่
เมื่อไหร่อะไรอย่างงี้
ดีเหมือนกันนะคะฝากด้วยนะคะเผื่อมีใครอยากจะ
อ๋อ
ที่ต้มยำอมรินทร์